อยู่แล้วล่ะเอาเต็มที่สวยจังสวยจังขอขอมาถึงก็ขอเลยอะ่ะด<อ>ูเกินหน่อยเกินหน่อยลูกเอาแบบเอาแบบอ<า>ีกกีกลงเลนอกกันขอรู้จักชื่อหน่อยได้ปะ เร่การเลียกนะยาวไทำไมยาวหน้าตาผมเท่ขนาดนี้เท่จริงเลยจริงได้่อะีต่ออีกต่อตีต่อ 好，我们打开。